วันตรุษจีนนะครับผม ผู้จัดการทีม A นะครับ คุณสราวุธกรเนศนะครับ ได้มอบอั่งเปาให้กับลูกทีมนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ เป็นขวัญถุงขวัญทองให้กับทีมงานทุกคนนะครับ ให้มีแรงสู้ต่อไปในปีนี้
ว่ามันเป็นอย่างนี้หนูกำลังหาภาพที่หนูสวยอยู่แต่ยังไม่เจอเลย
พี่ต้อยขึ้นรับครับ โอเค โอเค พี่หนึ่งถือให้หน่อยครับผมถ่ายวิดีโออยู่
เป็นธรรมเนียมธรรมเนียม
เฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ เอาไปยืนเรียง
คุณสราวุธนะครับผู้จัดการทีม A ครับพี่ชายที่น่ารัก
ขอให้ทุกคนยอดดีๆนะครับ
สาธุแล้วหนูอ่ะ
เอา
ไปแล้วไปยืนไปยืน
ผู้จัดการหนูแรกแล้วนี่
ไปยืนไปยืน
ผู้จัดการหนูแรกแล้วนะผู้จัดการหนูแรกแล้ว
เจมส์นะครับผมวันนี้เจมส์อยู่ที่ MG นครหลวงบางนากม 13 นะครับ วันนี้เป็นวันไหว้ตรุษจีนนะครับ 2567 นี้ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับผมคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ แล้ววันนี้โชว์รูมเราเนี่ยจะได้รับการ renovate เป็น MG EV Evolution นะครับผมนี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ว่าเรากำลังทำการขนย้ายของกันเพื่อจะทำการ renovate ให้ที่นี่เนี่ยศูนย์ MG เราเนี่ยเป็นศูนย์ MG EV Evolution ที่ดูแลเกี่ยวกับด้านรถผลิตภัณฑ์รถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับของ MG นะครับผมมาตรฐานเนี่ยก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่เราขนย้ายนะครับ อันนี้คือแม่บ้านประจำโชว์รูมนะครับ
ตบมือหน่อยบ๊ายบายหน่อยค่ะ
ไปนู่นไปยก
นี่นะคะ บรรยากาศนะคะการย้ายโชว์รูมไปอีกตรงที่หนึ่งเพื่อตรงนี้จะได้ renovate นะคะ ปรับปรุงให้ยกระดับมาตรฐานยิ่งขึ้นค่ะ